ダイマックス。
การยาแนววงกบประตูหน้าต่างมีความสำคัญมาก เพราะช่วยป้องกันปัญหาหลายอย่างที่อาจเกิดขึ้นในบ้านหรืออาคาร 1. ป้องกันน้ำรั่วซึม หน้าต่างเป็นจุดที่น้ำฝนสามารถไหลเข้าบ้านได้ ถ้ามีช่องว่างระหว่างวงกบกับผนัง การยาแนวช่วยอุดรอยรั่ว ป้องกันน้ำซึมเข้าผนัง เกิดความชื้น รา หรือแม้แต่ผนังพัง 2. ป้องกันลมและฝุ่น ถ้าช่องระหว่างวงกบกับผนังไม่สนิท ลมและฝุ่นจะพัดเข้าบ้านตลอดเวลา โดยเฉพาะในหน้าหนาวหรือพื้นที่ฝุ่นเยอะ การยาแนวช่วยให้บ้านแน่นหนา อากาศไม่ไหลผ่านง่าย 3. เพิ่มประสิทธิภาพการกันเสียง รอยรั่วเล็กๆ ก็สามารถให้เสียงจากภายนอกเล็ดรอดเข้ามาได้ เมื่อยาแนวสนิท จะช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้อย่างชัดเจน 4. เพิ่มความสวยงามและอายุการใช้งาน รอยต่อที่เรียบและสะอาดทำให้หน้าต่างดูเรียบร้อย ไม่ดูเก่าโทรม ป้องกันปัญหา วัสดุเสื่อมสภาพเร็วจนต้องซ่อมบ่อย การใช้กาวยาแนวที่เหมาะสม จะช่วยป้องกันและยืดอายุการใช้งานของประตูหน้าต่างได้ ซึ่งขั้นตอนมีดังนี้ 1. ตรวจสอบและเตรียมพื้นผิว สำรวจรอยต่อที่พบปัญหารั่ว จากนั้นทำความสะอาดพื้นผิวให้ปราศจากฝุ่น และเศษสิ่งสกปรก ถ้าหากพบวัสดุยาแนวเก่าเสื่อมสภาพ ควรรื้อออกให้หมดก่อน 2. เลือกใช้ผลิตภัณฑ์กาวยาแนวที่เหมาะสม หากไม่ต้องการทาสีทับ ใช้เป็นซิลิโคนไร้กรดที่กันน้ำ daiichi D193 จะทนสภาพอากาศภายนอกได้ดี ทน UV ได้ยาวนาน แต่หากต้องการทาสีทับ ให้ใช้ Daimax PUF5 ยืดหยุ่นสูง เหมาะกับรอยต่อที่มีการขยายตัว สามารถทาสีทับเนื้อกาวได้ หรือ Daimax MS ที่ทนต่อ UV เพิ่มความทนทานต่อสภาพอากาศ สามารถทาสีทับเนื้อกาวได้ จากนั้นฉีดกาวยาแนวให้เต็มร่อง เมื่อฉีดกาวเต็มร่องแล้ว ใช้อุปกรณ์ปาดตกแต่งผิวหน้ากาวให้เรียบ และรอกาวให้แห้งสนิท 3-5 วัน จากนั้นก็ตรวจเช็คความสมบูรณ์ของกาวให้เรียบร้อย และสามารถทาสีทับเพื่อความคงทน และความสวยงามของขอบประตูหน้าต่าง สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Daimax
ダイマックス。